กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผม นายพลากร พิมพะนิตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขต2อำเภอยางตลาดอำเภอฆ้องชัยพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับกับผม เห็นรายงานของคณะกรรมการกำกับกิจการ พลังงานปี 64กับผมสนใจอยู่เรื่องหนึ่งครับท่านประธานที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในหลายพื้นที่ รวมถึงจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมด้วยครับ จากหน้า 40 ของรายงาน วัตถุประสงค์ข้อที่ 6 ครับว่าด้วยการปกป้องสิทธิเสรีภาพของผู้ใช้พลังงานชุมชนท้องถิ่นประชาชนและผู้รับใบอนุญาตในการมีส่วนร่วมเข้าถึงใช้และจัดการด้านพลังงานภายใต้หลักเกณฑ์ที่ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ข้อ 6.1 ปรับปรุงกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการ กำกับกิจการพลังงานโดยกกพ.ออกระเบียบว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชนและผู้มีส่วนได้เสีย ในการออกใบอนุญาตประกอบกิจการผลิตไฟฟ้า ให้ผู้ใช้พลังงานชุมชนท้องถิ่นประชาชนและผู้รับใบอนุญาตมีส่วนร่วมในกระบวนการกิจการพลังงานท่านประธานครับการดำเนินงานนโยบายของรัฐเพื่อแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย ของชุมชนซึ่งเป็นวาระแห่งชาติที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับพลังงานโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีขยะมูลฝอยสะสมเป็นจำนวนมากหรือมีข้อจำกัดในพื้นที่ฝังกลบตามแผนแม่บท และบริหารจัดการขยะมูลฝอยรวมถึงแผนปฏิบัติงานด้านการจัดการขยะของประเทศปี 2556 ถึงปี 2570 โดยวิธีหนึ่งคือการเผาเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้ากับผมเห็นด้วยครับกับการดำเนินงานเพื่อจะลดปัญหาของขยะปัจจุบันนโยบายเรื่องการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะจาก พลังงานเชื้อเพลิงขยะชุมชนจากแผนพัฒนาฉบับล่าสุดโควต้าสำหรับ โรงไฟฟ้าขยะชุมชนซึ่งดำเนินการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อการกำจัดขยะอย่างยั่งยืนตัวเลขโควต้าอยู่ที่ประมาณ 400 เมกะวัตต์ ปริมาณรับซื้อไฟฟ้าดังกล่าวเพียงพอต่อการสนับสนุน การกำจัดขยะทั่วประเทศหรือไม่ครับกกพ.ควรร่วมมือและสนับสนุนกับกระทรวงมหาดไทยในการแก้ปัญหาเรื่องขยะเพราะท้องถิ่นหลายๆแห่งยังประสบปัญหาขยะสะสมและไม่ถูกสุขลักษณะเกิดปัญหามากมาย ทั้งชุมชนรอบข้างระบบนิเวศขยะเกิดขึ้นทุกวัน ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าพวกเราทุกคนสร้างขยะขึ้นมาขยะกองเป็นภูเขา ทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดน้ำเสียอากาศเป็นพิษเชื่อว่าบ่อขยะหลายๆที่ขยะก็ยังกองเป็นภูเขาและจะเป็นต่อไปหากไม่ทำอะไรเลย อยากจะขอให้กกพ.ออกนโยบายสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่องชุมชนขยะ ในหลายๆพื้นที่ ที่มีแอบเผาลักลอบเผาขยะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศโลกซึ่งประเทศไทยเราเอง เป็นประเทศที่ประกาศลด คาร์บอนลดโลกร้อน จะเป็นรูปธรรมไม่ได้เลยหากกองขยะปัจจุบันยังคงเป็นปัญหาเช่นปัจจุบันนี้ครับ ในช่วงของการมองการกำจัดขยะเป็นหลักส่วนการพัฒนาพลังงานคือผลพลอยได้ครับท่านประธานซึ่งมาตรฐานการควบคุมมลพิษการมีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมทั้งมีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม COP EIA หรือ ESA ต่างๆส่วนปัญหาภาพรวมจากที่เห็นทางหน้าข่าวปัญหาหลักๆคือด้านมวลชน คัดค้านแต่บางพื้นที่ก็สนับสนุนให้มีการกำจัดขยะอย่างยั่งยืน จริงๆหากต้องการอธิบายหรือทำความเข้าใจกันทุกฝ่าย ผมเชื่อว่า โรงไฟฟ้าขยะสามารถเกิดขึ้นได้พี่น้องประชาชนสามารถยอมรับได้ครับ แต่ปัจจุบันพี่น้องประชาชนมองภาพโรงไฟฟ้าขยะเป็นโรงไฟฟ้าปีศาจ มีสารไดออกซินสารก่อมะเร็ง แต่กลับยอมให้ มีขยะกองเป็นภูเขา แต่ปัจจุบันครับท่านประธานเทคโนโลยีสมัยใหม่ดีกว่าเดิมเยอะ มีการออกมาตรการมาควบคุมตามหลักสากลสามารถตรวจสอบได้ ทั้งนี้ในฐานะที่กกพ.เป็นแม่งาน ผมอยากเสนอให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจังหวัดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานกระทรวงทรัพยากร รวมถึงจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ให้กับมวลชนทำความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับการกำจัดขยะ เพื่อแก้ไขปัญหาขยะอย่างยั่งยืน และที่สำคัญคือการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาให้ชาวบ้านหรือผู้มีส่วนได้เสียมีส่วนร่วมอย่างจริงใจ จริงจัง เอกสารถูกต้องตามหลักเกณฑ์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือวิธีการแก้ปัญหาและทำความเข้าใจกับมวลชนเรื่องการกำจัดขยะครับ ผมยังเชื่ออีกว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับกระบวนการการทำงานที่โปร่งใส ไม่มีนายทุนหนุนหลังและไม่มีอำนาจรัฐเป็นใบเบิกทางครับท่านประธานครับต้องย้อนกลับไปถึงคำสั่งคสช. ที่ 4/2559 และ 9/2559 ครับท่านประธานในกรณีนี้มีการยกเว้นผังเมืองให้กับโรงไฟฟ้าขยะเป็นเหมือนประตูวิเศษ ให้กับ กลุ่มทุนหลายๆกลุ่มทุนสร้างโรงงานขยะก่อนประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังมีข้อยกเว้นเรื่อง EIA ในกรณีที่โรงไฟฟ้าขยะไม่เกิน10 เมกะวัตต์ สุดท้ายครับท่านประธาน ประชาชนปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีการกำจัดขยะเพื่อนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าแต่สิ่งที่ประชาชนเป็นกังวลคือเรื่องของความถูกต้องสุขภาพอนามัยขนาดโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่เกินไป การนำขยะรวมศูนย์ปัญหามลพิษจากสิ่งแวดล้อมกระผมจึงฝากเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางออกให้ผลกระทบกับประชาชนไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องให้ประชาชนมาเดินขบวนต่อต้านทั้งที่รู้ตระหนักว่าปัญหาขยะคือปัญหาระดับชาติ และเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงของพลังงานก็สำคัญก็ต้องฝากกกพ.เพื่อพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านจิรัฏฐ์ทองสุวรรณครับ